พาพี่พาน้องเก็บมะกรูดก่อนค่ะ มะกรูด มะกรูด มะกรูดจ้า มะกรูด มีแต่หน่วยใหญ่ๆ เพื่อนเอ้ย มีแต่หน่วยใหญ่ๆ ค่ะ มะกรูดมีแต่หน่วยบักใหญ่ๆ เลย เพียเพีย เสียงเพิ่นไถนา เอ้ย ไถไร่มันสำปะหลัง อยู่ในสวนในป่าค่ะ กะสิพามาอัปเดตข่าวคือเก่า วันนี้ วันที่ 26 ข้าวกะงามงามคือเก่า เป็นรวงเป็นรวงคือเก่าค่ะเพื่อนๆ ค่ะ ก็คืออัปเดตให้พี่ให้น้องเห็น หอม หอมต้นมะกรูด มะกรูดหอมคักหอมแน่ มะกรูด มะพร้าว ส้มโอ มีเบิดค่ะ รวงข้าวเฮากะรวงเป็นรวงคือเก่า หอมอยู่นี่ ทั้งหอมข้าวออกดอก ทั้งหอมมะกรูด หอมหอมเนี่ย ทั้งหอมมะกรูด หอมดอกบักขาม หอมไปเบิดวันนี้แม่ขอพี่น้องค่ะ ย่างเข้ามาในสวน หอมทุยทุย ถึงว่ามีผึ้งมีรังต่อรังแตน มาเฮ็ดหลายหลายเด้ยามน่ะ ถึงเพิ่นอยู่ในพื้นนำ ต่ออยู่ในพื้นจั่งซี้เพิ่นมาเฮ็ด เพราะว่าดอกไม้หลาย ต้นไม้บ้านยายเอริสแถวนี้ ต้นไม้บ้านยายเอริสหลายกว่าหมู่เด้อค่ะ แถวรอบๆ เพิ่นก็สิตัดเบิด ตัดต้นไม้เบิด ยายเอริสมีแต่ปลูกกับปลูกเด้อค่ะเพื่อนๆ ค่ะ ยายเอริสจะมีแต่ปลูกกับปลูก ปลูกต้นไม้ตามธรรมชาติของเฮาไปค่ะเพื่อนๆ นี่ก็เสียงรถไถ ปลูกมันก็บ่มีต้นไม้จักต้นก็แปนมินดิน บ้านยายเอริสมีเบิดต้นมะกอก มะม่วง มะนาว มะพร้าว ส้มโอ ฝรั่ง ฝรั่งโบราณ ฝรั่งใหม่ก็เพิ่งปลูก ฝรั่งโบราณ มะละกอก มะละกอ มีเบิดค่ะ เป็นพืชที่ออร์แกนิก อันนี้ก็ต้นส้มโอ นี่มีแต่หนามนี่ ต้นส้มโอค่ะเพื่อนๆ ค่ะ หนามต้นส้มโอ มีหนามหลายเนาะค่ะ นี่คือหนาม เป็นธรรมชาติของต้นไม้เนาะค่ะเพื่อนๆ ค่ะ เป็นธรรมชาติของต้นไม้ ค่ะ สวัสดีค่ะ